สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยนะครับ คันนี้ 5 ประตูนะครับกับ Ford Focus นะครับ 1.6 ตัวสปอร์ตนะครับ Airbag ABS นะครับ ตัวนี้ปี 2012 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ใครที่สนใจหาไว้ใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คคันนี้นะครับ อยู่ที่มินบุรีนะครับ สภาพรถสวยมากครับ คันนี้เป็นมือที่ 2 เข้ามือที่ 3 นะครับ ไมล์110,000 กิโลเมตรนะครับ เช็คให้เรียบร้อยทุกระบบแล้วนะครับ รถสวยจัดมากครับ สีเงาฉ่ำ 95%ครับ สวยสมบูรณ์เอาไปใช้งานนะครับกับ 5 ประตูค่าย Ford นะครับ 1.6 Auto Airbag ABS นะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ระบบเกียร์นะครับ เช็คมาให้เรียบร้อยเคลมมาสมบูรณ์สมบูรณ์ครับ มีใบประกันอยู่ครบนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครกำลังเล็งหานะครับ สด 219,000 บาทนะครับ เครดิตดีรอรับรถได้เลยครับ 4,400 6 ปีนะครับ ผ่อนได้โดยประมาณนะครับ ถ้าใครจะผ่อน 5 ปีก็ประมาณสัก 5,000 นะครับ คันนี้ 116,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ระบบสมบูรณ์สวยครับ เช็คชมดูรถเลยครับ อยู่ที่มินบุรีนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถ 5 ประตูสวยๆ ปีกลางๆ นี่คือปี 2012 ครับ สวยราคานี้น่าสนใจครับ สนใจหาไว้ใช้งานนะครับ ไปเช็คทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ทรงสปอร์ตสุดสวยเลยครับคันนี้ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ ลองพิจารณาตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะครับ ในแฟนเพจของ Ford Focus Club นะครับ เข้าที่แฟนเพจท่านจะได้ข้อมูลแน่นอนนะครับ คันนี้สภาพสวยมากครับ ใช้น้อย แล้วก็เคลมเกียร์มาให้เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ลองพิจารณาอยู่ใกล้หรือสนใจนะครับ ก็ไปเช็ครถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ จะเอาให้มั่นใจท่านพาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูก็ได้นะครับ รถสวยมากครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สนี่นะครับนำมาฝากนะครับ ลองเช็คลองชมกับรถปี 2012 5 ประตูทรงสปอร์ต Ford Focus 1.6 Auto นะครับ เช็คชมดูได้ครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดท่านจะได้ข้อมูลเรื่องราวการซ่อมบำรุง และในส่วนของ รายละเอียดต่างๆ เข้าไปเช็คดูได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถสวยๆ สภาพดีๆ นี่นะครับ ก็ลองชมดูได้ครับ เอามาฝากนะครับ ถ้าใครชอบสนใจไปเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ภายในดูงามมากๆนะครับ ประมาณนี้นำมาฝากนะครับ ทรงหรูสวยสปอร์ตแบบนี้ก็น่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ มีทางเดียวครับต้องไปเช็ครถทดลองขับนะครับ สมาชิกเครดิตดีนะครับ รอรับรถได้เลยครับ ออกเงิน0 บาทครับ ไม่ต้องออกอะไรเลยครับ รวมประกันพรบค่าจัดค่าโอนเรียบร้อยนะครับ ก็จะดันเข้าไปในยอดจัดนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ เอามาใช้งานกันได้เลยนะครับ ลองชมลองเช็คตรวจสอบดูนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ มีทางเดียวครับ พาเพื่อนพาช่างไปดูไปลองขับดูครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รับประกัน ไม่แท้แน่นอนครับ ถ้าโกหกหมกเม็ดนะครับ เราซื้อคืน 2 เท่าเลยครับ นี่นะครับ เนียนๆครับ ชมดูก่อน สวยขนาดนี้ชอบหรือไม่